รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววามิสาเสาพึ่งดี วันนี้จะมาอธิบายเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะ ภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ เป็นภาษีที่เก็บจากฐานบริโภค ภายในประเทศไทย โดยเก็บจากการประกอบกิจการเฉพาะอย่าง เริ่มใช้บังคับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ค่ะ พร้อมกับภาษีมูลค่าเพิ่ม แทนภาษีการค้าที่ถูกยกเลิกไปค่ะ ภาษีธุรกิจเฉพาะประกอบไปด้วย 9 หัวข้อหลักดังนี้ค่ะ 1. ผู้เสียภาษี 2. กิจการที่ประกอบการเสียภาษี 3. กิจการที่ไม่ต้องเสียภาษี 4. ฐานภาษีและอัตราภาษี 5. หน้าที่ที่ต้องเสียภาษี 6. การยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษี 7. การขอคืน 8. กำหนดเวลาในการยื่นแบบแสดงรายการภาษี 9. สถานที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงความหมายของแต่ละหัวข้อกันนะคะ หัวข้อที่ 1 ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษี ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ได้แก่บุคคลธรรมดา บุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล กองมรดก ห้างหุ้นส่วนสามัญ กองทุน หน่วยงานหรือกิจการของเอกชนที่กระทำโดยบุคคลธรรมดาตั้งแต่2คนขึ้นไป องค์การของรัฐบาล สหกรณ์ และองค์กรอื่นที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะ หัวข้อที่2นะคะ กิจการที่ต้องเสียภาษีมี7กิจการดังนี้ค่ะ 1. การธนาคาร เช่น ธนาคารพาณิชย์ 2. ธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์ค่ะ 3. การประกันชีวิต 4. โรงรับจำนำ 5. กิจการที่มีลักษณะเหมือนธนาคารพาณิชย์ค่ะ 6 นะคะ อสังหาริมทรัพย์ที่เป็นทางการค้าหรือหากำไรค่ะ 7 นะคะ การขายหลักทรัพย์ และ 8 กิจการอื่น ๆ ค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ กิจการที่ไม่ต้องเสียภาษีมีดังนี้ค่ะ 1. กิจการของธนาคารแห่งประเทศไทย เช่น ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ค่ะ 2. กิจการบริษัทเงินทุนอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย 3. กิจ สหกรณ์ออมทรัพย์ 4. กิจการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 5. การเคหะและเฉพาะการขายค่ะ 6. กิจการรับจำนำ 7. การขายหลักทรัพย์ 8. บริษัทเงินทุนอุตสาหกรรมขนาดย่อม 9. ประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม 10. ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ ฐานภาษีและอัตราภาษีค่ะ ฐานภาษีและอัตราภาษีได้แก่ รายรับก่อนหักรายจ่ายใด ๆ ที่ผู้ประกอบการได้รับ หรือพึงได้รับเนื่องจากการประกอบกิจการค่ะ อัตราภาษีธุรกิจเฉพาะมีดังนี้ค่ะ กิจการธนาคาร ธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์ เสียภาษีอัตราร้อยละ 3 ค่ะ กิจการประกันชีวิต โรงรับจำนำเสีย การค้าอสังหาริมทรัพย์ เสียภาษีอัตราร้อยละ 3 ค่ะ การขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ เสียภาษีร้อยละ 0.1 หรือได้รับการยกเว้นค่ะ ธุรกิจ Factoring นะคะ เสียภาษีร้อยละ 3 ค่ะ ธุรกิจ Factoring นะคะ คือการซื้อขายลูกหนี้ทางการค้า โดยมีบริษัท Factoring ทำหน้าที่รับซื้อบัญชีลูกหนี้การค้า ในรูปของใบกำกับสินค้าประเภทต่างๆ ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ หน้าที่ของผู้ประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ หน้าที่ในการจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ จะต้องยื่นคำขอจดทะเบียนธุรกิจเฉพาะตามแบบคำขอจดทะเบียนธุรกิจเฉพาะภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันเริ่มประกอบกิจ และต้องยื่นแบบคำขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะพสำเภาททง01 การขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ การยื่นคำขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ ผู้ประกอบการจะต้องกรอกแบบคำขอจดทะเบียน คือแบบพสำเภาททง01 จำนวน 3 ฉบับ โดยมีข้อความครบถ้วนถูกต้องทั้ง 3 ฉบับค่ะ ในการขอจดทะเบียนนะคะ ตามแบบพสำเภาททง01 ผู้ประกอบกิจการจะต้องแสดงสถานภาพต่างๆของ ของการประกอบกิจการค่ะ หัวข้อที่ 6 นะคะ การยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีค่ะ ผู้มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะมีดังนี้ค่ะ 1. บุคคลซึ่งประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 2. ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการประกอบกิจการ 3. ลูกจ้างหรือตัวแทนค่ะ แบบแสดงรายการที่ใช้นะคะ ได้แก่แบบพสำเภาททง40 ค่ะ หน้าที่ในการจัดทำรายงานนะคะ ผู้ประกอบกิจการที่มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ มีหน้าที่จัดทำรายงานแสดงรายรับก่อนหักรายจ่ายที่ต้องเสียภาษี สถานประกอบการทั้งนี้ การลงรายการในรายงานให้ลงภายใน 3 วัน นับตั้งแต่วันทำการค่ะ หน้าที่ในการเก็บรักษารายงานและเอกสารหลักฐานนะคะ ผู้ประกอบกิจการที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษี เฉพาะ ต้องเก็บและรักษารายงาน เป็นเวลาอย่างน้อย 5 ปีค่ะ นับตั้งแต่วันที่ได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีค่ะ หน้าที่ในการออกใบรับนะคะ ผู้ประกอบกิจการที่อยู่ใน ภาษีธุรกิจเฉพาะ ซึ่งได้เงินหรือรับชำระราคาจากการขายสินค้า หรือการให้บริการ ราคาที่ได้รับตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปค่ะ หัวข้อที่ 7 นะคะ การขอคืนภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะ ผู้มีสิทธิ์ขอคืนภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ได้แก่ ผู้ประกอบกิจการที่มีหน้าที่เสียภาษี ซึ่งได้รับชำระภาษีไว้เกินหรือผิดหรือซ้ำค่ะ และผู้ที่ไม่มีหน้าที่เสียภาษีแต่ได้ชำระภาษีไว้แล้วค่ะ ผู้ที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ มีสิทธิ์ขอคืนภาษีได้โดยใช้คำขอยื่น ใช้คำขอคืนเงินภาษีอากร คือแบบคควาย.10และแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องค่ะ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ จะมีหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล และใบเสร็จรับเงินธุรกิจเฉพาะ และหลักฐานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่เกี่ยว ขออภัยค่ะ หลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ขอคืนค่ะ ผู้ที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะมีสิทธิ์ขอคืนเงินภาษีภายใน 3 ปี นับตั้งแต่วันพ้นกำหนดค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่ 9 ค่ะ สถานที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีนะคะ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ก็จะมีสำนักงานกรมสรรพากร ที่สาขาเขตอำเภอในท้องที่ที่สถานประกอบกิจการตั้งอยู่ค่ะ ในเขตจังหวัดอื่นนะคะ ให้ยื่นณที่สำนักงานกรมสรรพากรที่สาขาอำเภอ กิ่งอำเภอในท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ค่ะ หรือเข้าไปที่ www.rd.go.th ค่ะ และนี่นะคะเป็นแบบแสดงรายการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะพสพททง40ค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆของภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรมสรรพากรที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในการบรรยายครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สาววิสาสาวพึ่งดี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ